ถุงมือตัวเองขอถุงมือด้วย ตัวเองขอถุงมือ โอเค อันนี้คือ
เอามาขายครับ เซลล์เหรอเซลล์เหรอ เซลล์ขายพัดลม ของรางวัล
พัดแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าได้
พัดลมวาซากินะฮะมี2รางวัลนี่รางวัลแรกเอามาแจกก่อนนะช่วงขั้นกลางนี่ฮะ และ คนที่ได้พัดลม วาซากิกลับบ้านไปนะครับ ได้แก่ เบอร์ 32ครับพี่สาวครับพี่สาว ได้พัดลมวาซากิกลับบ้านนะครับขอบคุณนะครับ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหได้พัดลมกลับบ้านเลยนะครับรางวัลต่อไปเดี๋ยวขอรอตากล้องช่อง7ก่อนนะเดี๋ยวตากล้องลมมาไม่ทัน นี่นะครับ พัดลมวาซากิของเรานะครับตัวที่2นะครับได้แก่ หมายเลข59ครับน้องครับ59โอ้ ยืนรอเหมือนรู้เลยว่าจะได้โอ้โห ยินดีด้วยนะครับได้รับพัดลมวาซากินะครับขอบคุณนะครับแหมยืนรอนี้เลยนะโอ้โหโอ้โหดู